สูบจักเม็ดมือมาหลอนมา5 เม็ดก็เลยหลอนมาหยังมาที่นี่
ขอยืม
จากการสอบแล้วเบิ่งซ่วงมึงหลอนยาสูบม้ามา5 เม็ดนะครับถามเนี่ยแถวบ้านมึงมาเม็ดละจักบาทวะฮะ
50 บาท
50 บาทหาแต่ละบักแต่ละมือ <laughs> พี่น้องเอ้ยเอาอะไรดีๆอะไรเรื่องเล่าดีๆซื้อหยังมีบัตรบ่เอาบัตรมาให้เบิ่งดิ
บัตรผมเขาลักกระเป๋า
ฮะ
เขาลักกระเป๋า
ตอบดีๆมาจากไหน
เขาลักกระเป๋า
เอาเดินทางมายังไงตอบ
ผมนั่งรถไฟมา
นั่งรถไฟจาก
จากอุดร
อุดร มาใส
มาลงขอนแก่น
มาลงขอนแก่น แล้วนั่งรถไฟจากขอนแก่น มาอุบล
ไม่ตอนหนึ่งบ่ครับตอนจาก
สูบมาหลายมันเป็นจังซี่ล่ะอาการทางประสาทนี่เขาเอิ้นว่าสูบมาบ่ได้สูบมาจักมือหามือ
ครับ
แล้วสูบจักเม็ดมือมาหลอนมา แม่นบ่สูบจักเม็ดมือมา ฮะหาเม็ดก็เลยหลอนมึงมาหยังมาที่นี่
มา
ฮะ
ขอยืมใหม่
ฮะ
ขอยืมไอ
กูบ่มีหม่องอยู่เดี๋ยวเอาสั่นกูสิใส่เวียกมึงเลยคันมึงเฮ็ดเวียกผ่านนะตอนนี้นะเดี๋ยวมึงไปเอาคุมาเกยน้ำที่มันอยู่น้ำคลองนี่เฮ็ดเบิ่งไปตากแดดเพื่อให้เหงื่อมันออก มึง
ได้
เศร้า แต่ละบักแต่ละมือ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่ก็สูบมามาดูดอนยออำเภอไหนมึงอยู่อำเภอไหน
ผมเปลี่ยนครับ
อำเภอเพ็ญชื่อจริงชื่อนาย
นายแกวันผาทองครับ
ดังๆเป็นหลักฐาน
นายแกวันผาทองครับ
ไกวันผาทองอยู่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่69ครับ หมู่ 10ตำบลจอมศรีครับ
69 หมู่ 10 ตำบลจอมศรีอำเภ
อำเภอเพ็ญ
อเพ็ญฝากไปถึงผู้ใหญ่บ้านนะครับลูกบ้านของท่านหนึ่งรายเอาไปหน้าชัดๆโผล่มาอุบลราชธานีหลอนมามันบอกว่ามันนั่งรถไฟจากขอนแก่นมาอุบล ซึ่งอุบลกับขอนแก่นไม่มีรถไฟเชื่อมเข้าใจปะ สถานีรถไฟอุบลราชธานีสิ้นสุดที่สถานีรถไฟวารินชำราบนะเดินทางมุ่งจุดเริ่มต้นอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเข้าใจปะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นะสิ้นสุดอยู่แค่สะพานมูลวารินชำราบเราสามารถข้ามฝั่งมาตัวจังหวัดได้เพราะมีแม่น้ำมูล กั้นกลาง มึงอะมั่ว
ผม
เอาง่ายๆคือมึงหลอน มึงหลอน
งานเลย
ฮะ
ไปงาน
ฮะ
ไปงานครับ
เบื้องต้นนะมือนี่เอามาลบ สวัสดีครับลูกค้าคนหลีกทางลูกค้า ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องสปป.ลาวขอบคุณหลายๆ เอาไว้ซื้อจริงเอาชัดๆแน่กูจะได้เป็นหลักฐานไว้
นายแกวันผาทองครับ
ไกวันผาทอง
อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญหมู่ไหน
หมู่ 10ครับ
พอซื้อหยัง
พ่อชื่อ ทองคำครับ
พอยังมีชีวิตอยู่วะพอเฮ็ดอาชีพหยัง
พ่อบ่รู้ครับแยกกับแม่แตะโดนครับ
ฝากนะครับ ชาวบ้านหมู่บ้านดังกล่าวมันสิสั่งปัญหาไว้ไผบ่ เดี๋ยวกูเช็คหมายจับมึงคันมีสร้างปัญหาอยู่ในหมู่บ้านมานำเอาโตอยู่จอนนี่แซบเลยเด้อร้านอาหารผมอยู่บนราชธานีณเวลานี้โผล่มาจากการสอบแล้วคุยแล้วเบิ่งโซ่มึงหลอนสูบยาสูบม้ามา5 เม็ดนะครับถามเนี่ยแถวบ้านมึงมาเม็ดละจักบาทวะ ฮะ
50 บาท
50 บาทหาซื้อง่ายวะ
ง่าย
เอาคันซัวมึงมีอำนาจในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมึงสิแก้โดยวิธีไหนบอกดิบอกดังๆมึงสิแก้ยังไงคันมึงสิมีอำนาจแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยจะต้องแก้ตรงจุดไหน
ครับ
ตอบ
แย่
คันตอบดีตอบบ่ดีก็บ่เป็นหยังขอให้ตอบ สิได้
แย่สุดเลย เราจับไปนั่งยาง
ฮะ
จับขาด้วยครับ
จับขาเลยเนาะจับไปนางยางเนาะ
ที่ใครครับ
ถูก มึงตอบถือใจกูเว้ย
เฮ็ดให้ผมเป็นบ้า
ให้เฮ็ดให้มึงเป็นบ้าซุ่มจีใคร <laughs> มึงเอาดีเว้ย มันต้องจังซี่เนาะ มึงกับฐานะผู้เสพเนาะก็ถือมึงผู้ป่วยคิดว่าสิเศร้าได้บ่ ฮะ
เท่าไหร่
เศร้าได้โดยวิธีไหน
รู้ไหม
ฮะ
รู้ไหม
อยู่น้ำกู <laughs> แต่ละมือแต่ละวินเอาเป็นว่าเดี๋ยวกันมึงอยู่น้ำกู กูก็อยากให้มึงเศร้ายานั่นแหละเดี๋ยวมึงต้องเฮ็ดเวียกนะ
ครับ
เฮ็ดเวียก รู้เรื่องเนาะเฮ็ดเวียกให้เหงื่อมันออก เสื้อผ้ามึงก็มาจากโตนี่
จำนี่ครับเขาลักกระเป๋าผมไปหมดเลยครับ
ฮะ มันไม่ได้รักดอกมึงอะร้อนมึงก็ลืม นั่งรถมาจังไหนกูยังบ่หูเลยนี่มึงมาจังไหนนี่
ผมมารถไฟ
รถไฟหรือรถทัวร์
ครับ
รถไฟจากอุดรมาอุบล ไอ้วันมัน
มา มาลงขอนแก่น
มาลงขอนแก่นแล้วจากขอนแก่นมาอุบลมาจังไหน
รถไฟ
รถไฟ มันแม่นบ่พี่น้องผมก็ ยังยืนยันนะว่าอุบลไปขอนแก่นไม่มีรถไฟนะ
ที่
มีแต่ขอนแก่นไปกรุงเทพ
ขึ้นจากขอนแก่นมา บุรีรัมย์นี่นะครับอยู่แถวบุรีรัมย์
เอามึงมาเนี่ยแต่มึง
แล้วก็ต่อรถมาอีกเที่ยนึงครับ
กูก็ปวดหัวนำ ฮะ
ก็ขึ้นจากบุรีรัมย์
มีลูกมีเมียหรือยังนี่
ก็
ฮะอายุหลายปานไหน
23
อายุ23 ปี สูบมาตั้งแต่อายุจักปี
15
สูบมาตั้งแต่อายุ15แสดงว่าตอนนี้ประสาทมึงอ่ะ มันไปเบิดแล้ว มานี่แล้วนี่มานี่มันกำลังกดหัวมึงมองนี่นี่เข้าใจปะ เข้าใจปะ พี่น้องครับอุดรธานี เอาสิเดี๋ยวไอ้ส่งมึงไปหาสสอุดรธานีสสบ้านมึงเขตไหนวะ
ครับ
เขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่สสอยู่พรรคไหน อุฮะ เดี๋ยวให้ไปหาเฮ้ยรถครับ ขอบคุณครับ พี่น้องครับฝากนะครับลูกหลานของท่านจากอุดรธานีเด้อผู้หลักผู้ใหญ่ทางอุดรธานีขันมีโอกาสก็เอาลูกหลานของท่านกลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนไปซอยเหลือไปบำบัดรักษาเด้อผู้ที่มีอำนาจมีบทบาทนะครับต่างๆทางจังหวัดอุดรธานีเบื้องต้นเนี่ยผมสิเบิ่งแย่งให้มือหนึ่งนะหลังจากนั้นผมสิส่งกลับไอ้ส่งมึงกลับอุดรธานี กูเอาไว้ กูอยากให้มึงกลับไปอยู่อุดรธานี เดี๋ยวกูสิส่งมึงไปหาหน่วยงานทางอุดรเพิ่นอำเภอเพ็ญเนาะฝากไปถึงทางอำเภอเพ็ญนะครับบุตรหลานของท่านนะครับเดินทางน่าจะหลอนยามากเพราะว่าเบื้องต้นบอกว่าสูบมาหาเม็ดนะครับก็นั่งรถไฟจากขอนแก่นมาอุบลมาสั่นมันว่า ซึ่งกูมันกับข้อมูลกับคงบ่ตรงนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อนี้อ้ายสิดูแลมึง เดี๋ยวมึงเฮ็ดเวียกเพื่อแลกกินกับแลกกับข้าวกับน้ำกับแลกแล้วมึงค่ารถที่กูจะส่งเมื่อเนาะ เลิกได้เลิกยาเสพติดมันบ่ดี เข้าใจวะ เศร้าอย่าไปยุ่งเกี่ยว เงิน50 บาทมึงซื้อบะหมี่ชะบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวกินอ่ะอิ่ม กับเงิน50 บาทที่มึงไปสูบมาเนี่ยมันบ่ได้เฮ็ดให้มึงมีชีวิตดีขึ้นเลย นะ เอาครับพี่น้องครับก็เดี๋ยวเบิ่งแย่งไว้ให้เอาไทยใบหนานไว้ใกล้ มีหยังอยากจะฝากถึงพ่อแม่ว่าเอ้ยเฮ็ดรอไว้เอาเมื่อกี้มึงจะเฮ็ดรอ เอาว่ามึงมีหยังอยากฝากไปถึงพ่อกับแม่มึงอาเทื่อเขานำหามึงอยู่ บอกเพิ่นนี่ล่ะว่าผมอยู่นี่ว่าซั่น บอกเพิ่น
ผมอยู่นี่เด้อ
ครับแม่ ครับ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  ครับแม่ขอบคุณหลายเด้อขอบคุณครับสำหรับหมอนี่เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิอบรมสั่งสอนอบรมและสอนเพิ่นให้ละเดี๋ยวดูพฤติกรรมก่อนจะส่งกลับอุดรธานีขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ